สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมานี่ก็มาพบกับสนางพาแซ่บคือเก่าและน้องพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มกปลาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้ก็กินแห้
อันนี้คือสิ้นแห้งสิ้นหลอดเนาะพี่น้อง
ง
อันนี้ก็ขี่ปลามาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเมื่อสุขุสุคน
เดี๋ยวหน่อยจะกินได้อยู่บ่ไม่กี่ปลาน่ะ
<laughs> กินบ่ได้ลูกมันเผ็ดแม่สั่งเผ็ด
จะไปจ้าพี่น้อง
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมามามาพี่น้องกินข้าวนำกัน มกป้าสนางก็เห็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ค่ะก็มากินกันเลย
เฮบุกี้นี่
อืม ครับครับพี่น้อง อร่อยอร่อย
แม่เขากินดีดอกกระแจ
มาข่าวนี่หรอก
ไปกินข้าว
วันใหม่เพิ่นก็กินอิ่มไปแล้วพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็ไปลิ้นแล้ว เอาลง
อร่อย
อร่อยว่ะ
โอเค
อ่ะพี่น้องมาหาของมาให้นะ
ยาวเกินไปอย่างนี้
หมกปลาของเด็กๆหากะสุกแล้วน้องมิวเพิ่นว่ายังบ่ทันอยากเพิ่นว่า ไว้หากินพร้อมๆเพิ่นมาแลง
คนเจ้าเรืออันหนึ่ง คนที่เพาะเรืออันหนึ่งคนเจ้าก็เรืออันหนึ่งคนนั้นก็เรืออันหนึ่งเจ้ากินตัวนี้ได้ไหม
ครับครับพี่น้อง บ่ได้กินดนแหละ
เจ๊เจ๊ เขาก็เห็น หักกินไว้ อ้าวแมงกะปอม
คือโกะหรอ
ฮะ
คือโกะ
กระเทียม
นำให้น้องมิวด้วยพี่น้อง
เจ๊จะเอามากินเอง
แม่กินเลยดิ ฮ้อนอะไรพี่น้องเอ้ย
ห้องก็ห้อง
อากาศฮ้อนร้ายวะ
โอ้เหือจากกันออกเหือเขากันออก
นี่อยู่30-40 องศา30 องศาประมาณนั้นแหละ พนางลุกมาแต่เช้าๆจะหาโมง มาแล้วก็ดังไพ่ข้างหอนเขาก็ไปอาบน้ำ
แม่หนูงานให้ดุ
แล้วก็ไปตลาดอีก ฮ้อนผักอะไร
ไปตลาดแล้วเราต้องมีการตื่นมา
น้องมิวไม่ได้ตื่นช่วย มันตื่นสวยๆ มื้อนี้
เบิ่งท่านสิตื่นสวยโดนแหละ
พอลุกมาแล้วแต่ 6 โมง
เออ กะปอมทำเต้นเนี่ย อันนี้
บ่แม่นกะปอม ลูกขี้โกะ มันไต ลุกมาแล้วก็แม่บอกว่า แม่ แม่เข้าไปนอนอีก เพิ่นรีบเข้าไปนอนอีก สาวนางไปตลาดมา ยังบ่ตื่นอยู่ สาวนางก็บ่ได้ปลุกเอาเพิ่นอีก พาเพิ่นนอนเลยพี่น้องเอ้ย
บัดเดี๋ยวนี้เข้ามาเฮากะปบผ้าห่ม
เนาะ
เฮาย้านเอื้อยใหม่เห็น เฮาย้านเอื้อยใหม่เห็น เฮาบ่ได้ลัก อะไรเฮาลักนี่
ครับ ครับ อ่ะ เป็นไง
น้ำกินแห้งหักเก็บ
ปักแขวบ่ หมกขี้ปลาเนี่ยก็แซ่บ บ่าวอุ้มเพิ่นมักๆ เลย บ่าวอุ้มเนี่ย หมกขี้ปลาเนี่ย
หรือมั่งกะบัก ขี้ปลา
หมกขี้ปลา
เฮาบ่มักจ้ะ ถ้าเฮาบ่มักได้มันขม
ฮ้อนเลย
แม่มันขมเฮาบ่มัก
หมกปลาเนี่ยก็บ่ท่อเฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บกว่า
เขาเฮ็ดบ่แซ่บ มีแต่ฝีมือเค็ม
เนาะ ผักเฮามักใส่หน่อยใส่หลายเนาะ ผักหลายๆ หัวผักบัวแดง
อันนี้
หลายๆ แซ่บพี่น้อง
อันนี้หง่ากล้วย หง่ากล้วย
ใบตอง
ใบตองหง่ากล้วย
<laughs> ใบตอง บ่แม่นหง่ากล้วย
ใบตอง บ่ผิด บ่ผิด
ฮ้อน
แม่ แม่ แม่จะมาตอนไหนอยู่เฮือนลุงวันนะ
คืนนี้ฮะ ตอนจะนอน ฮ้อนฮ้อน วันใหม่เพิ่นก็ขึ้นมาเด้อพี่น้อง ไปหลิ้นนำหมู่ มากินข้าวนี่ลูก มาไหม อ๋อ เพิ่นเมื่อกี้กินก่อนโลด เพิ่นยังไปหลิ้นอยู่เพิ่นว่า ไปล้างมือลูก ล้างมือมากินข้าวไว้ ไปล้างมือแม่ว่าค่ะ
อยากกินน้ำ เฮานี่ น้ำน้องบิง
เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะกินข้าวต้องล้างมือ ทำความสะอาดมือให้มันเรียบร้อยก่อน แม่ มาจกข้าว โดย
มือเฮากำลังน้ำแต่โดน
แม่พยาธิมันจะมาเข้าในไปในท้อง
มือมันนะ ข้างบน ดูยิ้มดูแย้ม มันเด็ดอันนั้นแล้วมันก็ไปขึ้นหวักแล้วไม้มันก็เจ็บท้อง แม่มันยังกิน มันก็เจ็บท้อง
สบายดีป่าลุงแล้ว
สบายดีนะแม่หมา เอ๊ะ มันกันนะ ข้าวมกเหรอ
บ่ได้เผ็ดเลยลูกหมกปลาตัวนี้
อันของผู้ใหญ่
จำมันก็
นี่หมก
นั่งสี่มก
จะเห็ดหามก
ของหมกเผ็ดหาสามมก ตัวบ่เผ็ดละสองมกของคุณเจ้าค่ะ
คือสองหมก
อันนี้แม่เห็ดห่อหมกหมกน้อย เออบ่แม่นเห็ดหมกใหญ่มันก็เลยได้สองห่อ
มาเนาะ
หมกที่ป้าน
ไม่เมื่อยกะบ่หิวข้าวปานใดพี่น้องเอ้ย เห็นยังมาดมแก้มกันเนี่ย
เหมือนได้เขาอยากดมมันมีเหือหรือเปล่า
อันนี้ค่ะ
ทำมีเหือตัวปะอาบน้ำ
กับอากาศร้อนแน่กินข้าวก็บ่อยากแซ่บพี่น้องเอ้ย
แม่คือเราเห็นกับ กระโปง
มันร้อน
ตัวบักใหญ่หนึ่งกระโปงนะเขาเห็น ไหนจำ
เพราะว่ามันบ่เผ็ด
เผ็ดนะคะ
เผ็ดนะ
มาจุ่มกับอันนี้ดู
ไม่แบบนี้นะแบบนั้นเป็นพ่อแม่จำให้เอากินน้ำเด้อ เธออยากเอากรอบ
ไปดำนามื้อน่ะตั้งแต่มื้อน่ะยังบ่ได้เซาอยู่นะพี่น้องเอ้ยยังเจ็บอยู่
เมื่อวาน
เมื่อคืนนี้ ดำมื้อวันศุกร์ เข่งหมดนี่แถวขานี่ขาโต้ยนี่ค่ะ
ขาใหญ่ นะ ขาขาว
ขากับหัวเข่าบ่แม่
เจ็บลูก มันเข่ง เข่งแล้วก็ไข้
ฮะ
กินยาไข้ก็ยังบ่ไข้เพราะว่า
เจ้าคือบ่กินยาเฮา เจ้าคือบ่กินยาเหมือนเฮา
อันนั้นยาดีกินข้าวแซ่บ ยาเม็ดนะคะ
ตาน้ำเฮาเนี่ย แล้วเราจะข้อ
ยาแบบไหน
ยาน้
ยาน้ำได้เจ็บท้องน้องเลย
ตอนเฮาเจ็บท้องจะเมื่อยนะ มันขมขม
ทำไมเคยเห็นแบบ ตั้งแต่เขาไปโรงเรียนก็ซื้อมาจะซื้อมาแบบ
ก็ไปเหมือนที่ในตู้เย็นมันอยู่กระทึง
แม่
ตู้เย็นเนี่ยยาน้ำ กินข้าวน้องแมวกินอะไรใหญ่ไว้ลูก
กินข้าวแล้วแล้วก็กินยา
กินยาหยัง
กินยาเย
ยาวิตามินบะ
บ่แม่นยาวิตามินยาน้ำ
เจ็บท้อง
ถ้าลูกบ่เจ็บท้องเขาจะกิน
เจ็บมันกะเขาชุบ
ทำกินข้าวไปเลยต้องกินยาแม่
กินข้าวหลายๆยังบ่เจ็บท้องเด้อ
โดย
คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แจมเจนอนให้แจมเลยเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย